ไม่พูดถึงละครใหม่ไม่ได้เลยคุณขานั่นคือ ร่างรักพรางใจเขาบอกว่า
รางรักพรางใจ
รางรักโอ้โหเนี่ยดิฉันผิดอีกแล้วค่ะนะขออภัย
ยิ้มตอนเช้านะของเรา
รางรักพรางใจนะคะคือคุณดิฉันเกรงไปกับปูเป้เพราะว่าเรื่องนี้คุณ
ค่ะ โอ
คือ้ สโลแกนและแฮชแท็กของเขาว่า
ฉันจะความจำเสื่อม
เขาบอกว่าลับลวงรักมันแอบขนลุกนิดนึงตรงนี้ดิฉันก็เลยเกรงเพราะว่าอะไร character ของนางเอกเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยนะปูเป้เนี่ยเขาต้องเข้าคลาสเวิร์กช็อปแบบเป็นพิเศษเลยกับคุณครูการแสดงนั่นก็คือครูน้องพรสุดาจากกันตนา
อืม
Training Center นะคะเพื่อให้เข้าถึงทุกมุมของตัวละครของเก็จอุษาให้มากขึ้นเพราะว่าตัวละครตัวนี้
ค่ะ
ลุคของเขานะคุณผู้ชมทั้งเซ็กซี่ยั่วยวนปรี๊ดโมโหอาละวาดเนี่ยพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยนะคะ
อืม เออ
แล้วก็ยังมี moment ความจำเสื่อมคือจำอะไรไม่ได้อีกนะคะแล้วก็เรียกว่าดราม่าแน่นๆบอกเลยว่าปูเป้เนี่ยเขาฝึกหนักนะคะคือต้องทำสมาธิแล้วก็ต้องมีอารมณ์ทำอารมณ์ให้ได้บอกเลยว่าบทนี้เป็นบทที่หินที่สุดยากที่สุดตั้งแต่แสดงละครมาเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเวิร์กช็อปกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะอุ่นเครื่องความปี๊ดให้ดูนิดหนึ่ง
อุ๊ยตาย ไม่ต้องไหว้หรอกค่ะ แหม ถึงแม้ว่าจะมีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้เนี่ย แต่อายุเราก็พอๆกันนะคะ
ดึงสายตา5 4 3 2 action
ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันจำไม่ได้
อ่านบทมาก็คิดหนักพอสมควรแล้วก็ซ้อมกับตัวเองมาพอสมควรค่ะแต่ว่าพอมาเจอแบบว่า กับครูน้องช่วยบิวแล้วก็ทำให้มันเคลียร์มากยิ่งขึ้นเกศอุษาก็คือแบบ ตัวเหวี่ยงเลยปี๊ดเลยแล้วก็คือแบบคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นโผงอย่างนั้นแล้วก็อารมณ์ขึ้นลงเร็วมากๆ เป็นคนที่แบบว่าโมโหง่ายแล้วก็แบบประหลอดแตกง่ายมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจที่แบบว่าได้มีที่ปรึกษาแบบคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ทำให้ปูเป้แบบเข้าใจตัวละครมากยิ่งขึ้นไปอีกแล้วทำให้เราแบบว่า คิดแบบตัวละครรู้สึกแบบตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะตัวเองเนี่ยเราใส่ให้มันแบบเต็มที่ไปเลยแบบเอาให้มันสุดเท่าที่จะสุดได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับปูเป้ด้วยนะคะ
คุณคะที่เห็นนั่นคือน้ำจิ้มเบาๆนะคะของจริงเขาจะมาวันอังคารที่
อืม
23 พฤศจิกายนนี้ค่ะเวลา
ค่ะ
20:30 น.
อืม
รางรักพรางใจอุ๊ยขนลุก
เออ รอติดตามกันนะคุณผู้ชมอ่ะมา